แบตเตอรี่ power box ขนาด 12 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ ด้านในบรรจุแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด 12 โวลต์ 100 แอมป์มือ 1 เกรด A ยี่ห้อ EVE นะครับ แพ็ค PVC ใส่ BMS มี Active Balance แล้วก็แพ็คกันกระแทกอย่างดีเลย ยิงกาวร้อนเพื่อให้ไม่ให้แบตเตอรี่ขยับนะครับ มีโฟมกันกระแทกอย่างดีนะครับ กล่องก็เป็นกล่องกันน้ำมีซีลกันน้ำนะครับ ยกเคลื่อนย้ายสะดวก อันนี้เอาไป camping ไปนอนไร่นอนนา หรือแม้กระทั่งมอเตอร์ไกด์ไปตกปลาใช้งานได้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเหมือนแบตเตอรี่ทั่วไปมีขั้วบวกลบนะครับ มีจอบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่กดเปิดปิดดูได้นี่แบบนี้ มีจุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เราให้ที่ชาร์จขนาด 10 แอมป์ไป เสียบชาร์จตรงนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบกับเต้ารับไฟบ้านนะครับ มีช่องจุดบุหรี่ USB 3.0 Fast Charge 2 ช่อง แล้วก็ได้ Type C 1 ช่องนะครับ มีสวิตช์เปิดปิด กดให้ไฟติดลักษณะนี้นะครับ ถึงจะเอาสาย USB มาต่อเพื่อชาร์จอุปกรณ์มือถือได้นะครับ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นแจ็ค DC 2.1 พร้อมสวิตช์นะครับ เอาไปต่อกับพัดลม DC หลอดไฟ DC ได้นะครับ ส่วนจุดชาร์จเนี่ยสามารถได้ทั้งชาร์จทั้งใช้นะครับ เราสามารถเชื่อม ต่อไฟออกไปใช้ก็ได้หรือชาร์จก็ได้ ใช้ที่ชาร์จที่ผมให้ไปตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ